โยโยโยบ่าย2ตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45นะครับฟุตบอลเกาโชเซลาอิตาลีครับปีซ่าจะเปิดบ้านเจอกับลาซิโอปีซ่าน้องใหม่เนี่ยมี4แต้มจากการเสมอ4แพ้4ยังไม่ชนะใครนะครับโอ้แต่ว่าเกมล่าสุดเซอร์ไพรส์เลยครับบุกไปเสมอเอซีมิลานมา2-2 อัลเบโต จิราดิโน่นะครับมีตัวเจ็บเดิมๆแกนหลักๆจริงๆเราคุ้นหลายคนนะครับราอูอาบิโอนปากกันหลังตัวเก่าตรงกลางก็มีมิเชลอาบิเชอร์ตัวทีมชาติสวิตนะครับฮวนกวาดาโดนี่ก็อายุ 40 แล้วนะครับโอ้ยังเล่นอยู่เลยนัดที่แล้วยิงประตูได้ด้วยแล้วก็มีเฮนริกมิสเตอร์ข้างหน้าก็เอมบาร่าเอนโซล่ายืนหน้าเป้านะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ลาซิโอ 11 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะทีมแกร่งอย่างยูเวนตุสมา 1-0 นะครับมาริโซซารีมีตัวเจ็บเดิมๆครับแม่เกมรับมีรามาโยลี่ตรงกลางโตมาเบชิตนัดที่แล้วนี่เป็นฮีโร่ยิงประตูชัยนะครับมีมาเตโอเกนดูซี่ครับแล้วก็มีปีกทีมชาติเดนมาร์กกุตาฟอีซักเซนมาเตียซักคันยี่ปีกทีมชาติอิตาลีนะครับกองหน้าเป็นบูไลเดียครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 35 ปีก่อนนะครับในปี 1990 นู่นเลยครับลาซิโอบุกชนะ 1-0 แล้วก็ในบ้านลาซิโอจบ 0-0 ก่อนเกมลาซิโอยังบุกมาเป็นต่อนะครับปีซ่าเนี่ยโอ้โหเลื่อนชั้นกลับมาในรอบ 35 ปีเนี่ยครับหายไปจากลีกสูงสุดนานมากเสมอมา 2 เกมติดแต่ว่าก็ยังไม่ชนะใครนะครับในขณะที่ลาซิโอมาฟื้นในช่วงหลังครับ4นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 โดยเฉพาะยิ่งการชนะยูเวนตุสนี่เรียกความมั่นใจแม้ว่าจะมาเยือนครับแต่พี่เจดูแล้วดูเข้าฟอร์มกว่านะครับโดยเฉพาะปีกสองข้างอย่างกุตาฟอีซักเซนกับมักเตียซักคันยี่นี่น่าจะป่วนเกมรับปีซ่าได้เยอะนะครับเกมแบบนี้วัดใจลาซิโอครับพี่เห็นมองว่ามีโอกาสสูงมากจะบุกมาเบียดอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มให้เชียร์ลาซิโอเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย